นตฺถิ ปญฺญาสมา อาภา แสงสว่างใดที่เสมอด้วยปัญญา ไม่มี
นิทานชาดกเรื่องมโหสถ เป็นเรื่องราวที่กล่าวถึงการเสวยพระชาติของพระโคตมะโพธิสัตว์ เพื่อบำเพ็ญปัญญาบารมีซึ่งเป็นพื้นฐานที่นำไปสู่การตรัสรู้ ซึ่งในชาตินี้พระโคตมะโพธิสัตว์ เสวยพระชาติเป็นมโหสถ เด็กชายแห่งมิถิลานครผู้ถูกขนานนามว่าปัญญาแห่งชมพูทวีป ขอเชิญรับชมรับฟังได้ณบัดนี้
ในอดีตสมัยก่อนพุทธกาลมีอาณาจักรอันกว้างใหญ่ เป็นที่ตั้งแห่งวิเทหรัฐ มีราชธานีนามว่ามิถิลานครอันอุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร เป็นมหานครอันคับคั่งด้วยผู้คนซึ่งเดินทางผ่านไปมาเพื่อประกอบการค้าขายมิได้ขาด พระราชาผู้ทรงครองเมืองแห่งแคว้นวิเทหรัฐ ทรงมีพระนามว่าพระเจ้าวิเทหราช ทรงมีราชบัณฑิตประจำราชสำนักสี่ท่าน มีนามตามลำดับอาวุโสคือ อาจารย์เสนกะ อาจารย์ปุกกุสะ อาจารย์กามินทะ และอาจารย์เทวินทะ ทำให้วิเทหรัฐสงบร่มเย็นและรุ่งเรืองเรื่อยมา จนกระทั่งในคืนวันหนึ่ง พระเจ้าวิเทหราชทรงพระสุบินนิมิตว่า ที่มุมพระลานหลวงทั้งสี่ทิศมีกองเพลิงสี่กองลุกโชติช่วง แล้วจู่ๆก็มีกองเพลิงอีกกองหนึ่งผุดขึ้นท่ามกลางกองเพลิงทั้งสี่นั้น ลุกโชติช่วงจนกลบความสว่างของกองเพลิงทั้งสี่ แสงนั้นเจิดจ้ายิ่งกว่าแสงแห่งดวงอาทิตย์ แผ่ไพศาลไปถึงพรหมโลก แต่กลับเป็นแสงที่เย็นนวลตาดั่งแสงจันทร์ ปวงเทพเทวาและเหล่ามนุษย์ที่สัญจรไปมา พากันมาแวดล้อมอยู่รอบกองเพลิง ต่างพร้อมใจกันสักการะบูชากองเพลิงนั้น ครั้นรุ่งเช้าพระเจ้าวิเทหราชก็ให้เรียกราชบัณฑิตประจำราชสำนักทั้งสี่มาเข้าเฝ้า พระเจ้าวิเทหราชก็ทรงเล่าถึงพระสุบินนิมิต พร้อมกับถามด้วยความข้องพระหฤทัยว่า เราฝันน่ากลัวยิ่งนักจะดีร้ายประการใด ราชบัณฑิตทั้งสี่ได้นั่งจับยามสามตาแล้วก็กราบทูลว่ากองเพลิงทั้งสี่ก็หมายถึงพวกตนเอง ส่วนกองเพลิงอยู่ที่เกิดใหม่หมายถึงจะมีบัณฑิตผู้อุดมด้วยปัญญาธิคุณ มีปรีชาญาณมากกว่าพวกตนจะได้มาสู่พระบรมโพธิสมภารของพระองค์ตั้งแต่วัยเยาว์และเป็นที่เคารพบูชาของมหาชนหาผู้เสมอเหมือนมิได้ พระเจ้าวิเทหราชทรงสดับเช่นนั้น ก็ทรงมีพระหฤทัยเต็มตื้นไปด้วยความปีติปราโมทย์รับสั่งถามว่า บัณฑิตผู้นั้นบัดนี้อยู่ณที่แห่งใด ท่านอาจารย์เสนกะนิ่งตรวจดูทิศอันเป็นมงคลอยู่ครู่หนึ่ง ด้วยกำลังคำนวณตามพยากรณ์ศาสตร์ที่ตนได้ร่ำเรียนมา ไม่ช้าก็กราบทูลทำนายว่า วันนี้เป็นวันที่บัณฑิตนั้นถือปฏิสนธิในครรภ์มารดา หรือมิฉะนั้นก็คงเป็นวันที่เขาคลอดจากครรภ์มารดา ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพระเจ้าวิเทหราชจึงเฝ้าเพียรปรารภถึงบัณฑิตผู้นั้นกับท่านอาจารย์เสนกะอยู่บ่อยครั้งไม่เว้น ที่หมู่บ้านปาจีนยวะมัชคามอันตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของกรุงมิถิลานคร มีมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งนามว่าสิริวัฒกะภรรยาของเศรษฐีชื่อว่าสุมนาเทวี ทั้งสองอยู่ร่วมกันมานานหลายปี ในวันที่พระราชาทรงพระสุบินแปลกประหลาดนั้นเอง นางได้ให้กำเนิดทารกเพศชายมีผิวพรรณเปล่งปลั่งดั่งทองทา อีกทั้งในเวลาที่ทารกนั้นคลอดจากครรภ์มารดา ทารกคลอดออกมาง่ายดายดุจหลั่งน้ำออกจากโถ ยิ่งกว่านั้นในมือข้างหนึ่งของทารกน้อยยังกำแท่งโอสถแท่งหนึ่ง ซึ่งเป็นยาทรงสรรพคุณวิเศษติดมาด้วยเป็นที่น่าอัศจรรย์ นางสุมนาเทวีผู้เป็นมารดาเห็นแท่งโอสถก็เกิดความฉงนจึงพูดเปรยเป็นทำนองถามขึ้นว่าลูกได้อะไรมา กุมารนั้นก็ตอบมารดาทันทีว่าโอสถจ้ะแม่ แล้ววางทิพโอสถในมือของมารดากล่าวว่าแม่จ๋าแม่จงให้โอสถนี้แก่เหล่าคนไข้ที่เจ็บป่วยด้วยอาการอย่างใดอย่างหนึ่งเถิด ครั้นได้ยินเสียงกุมารนั้นกล่าวตอบนางสุมนาเทวีก็แทบไม่เชื่อหูของตนเอง จึงได้บอกเรื่องนี้ให้แก่ท่านสิริวัฒกะผู้เป็นสามีทราบ ทั้งสองจึงคิดว่าชรอยลูกของเราจะเป็นผู้มีบุญญาธิการมาก คิดดังนี้แล้วก็ยิ่งบังเกิดความยินดียิ่งนัก สิริวัฒกเศรษฐีซึ่งป่วยเป็นโรคปวดศีรษะมานานถึงเจ็ดปีปรารถนาจะทดลองรักษาด้วยแท่งโอสถนั้น จึงได้นำแท่งโอสถฝนที่หินบดแล้วชโลมตรงหน้าผาก ทันทีที่เนื้อยาอาบทั่วบริเวณฤทธิ์ยาก็แผ่ซ่านเข้าสู่ภายในศีรษะ โรคปวดศีรษะที่เรื้อรังมานานก็หายขาดเป็นปลิดทิ้งในชั่วครู่เดียว เมื่อข่าวความวิเศษของแท่งโอสถนั้นเลื่องลือไปไกล บรรดาชาวบ้านที่ทราบข่าวต่างแห่แหนกันมาขอยาวิเศษจากเศรษฐีไปรักษา แล้วก็หายป่วยไข้กันทั่วหน้า เพราะอานุภาพของโอสถที่กุมารนั้นนำมาเป็นเหตุ ท่านสิริวัฒกเศรษฐีจึงได้ขนานนามบุตรชายของตนว่า มโหสถกุมาร แปลว่าผู้มีแท่งโอสถอันมีอุปการะมากแก่มหาชน มโหสถกุมารเริ่มฉายแววความเป็นบัณฑิตมาตั้งแต่เกิด คือพอเกิดมาก็พูดได้ทันทีถือได้ว่ามีความเป็นอัจฉริยะเหนือทารกทั้งหลาย ส่วนความเป็นบัณฑิตของท่านจะมีความพิสดารอย่างไรนั้น ขอโปรดติดตามคลิปต่อต่อไป
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ